จมบาดาล สองหมื่น หลัง น้ำท่วมเกินครึ่งจังหวัด วันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังน่าเป็นห่วง หลังจากการระบายน้ำของเขื่อนต่างๆ มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นสูง เช่น เขื่อนเจ้าพระยา ระบายน้ำท้ายเขื่อนวันนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขื่อนพระรามหก ระบายน้ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พบว่าแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรีที่ไหลผ่านพื้นที่นั้นได้เกิดน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมชุมชนบริเวณริมน้ำอยู่นอกเขตชลประทานรวมเก้าอำเภอ ประกอบด้วยอำเภอบางบาล อำเภอเสนา อำเภอผักไห่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอบางปะอิน อำเภอบางไทร อำเภอบางปะหัน อำเภอนครหลวง และอำเภอท่าเรือ รวม หนึ่งร้อยเจ็ด ตำบล ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน มีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่า สองหมื่น หลังคาเรือน และมีวัดริมแม่น้ำลำคลองถูกน้ำท่วมไปแล้วประมาณ ยี่สิบ วัด ทั้งนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีพื้นที่ สิบหก อำเภอ โดยตัวเลขจำนวนบ้านเรือนที่รับผลกระทบมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกวัน เพราะเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนพระรามหกยังปล่อยน้ำในระดับสูง ถนนสายหลักของจังหวัดของประเทศที่พาดผ่านพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยายังใช้งานได้ตามปกติและเขตเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดเช่น เกาะเมืองอยุธยา ถนนโรจนะ ถนนสายเอเชีย ถนนพหลโยธิน ยังไม่ได้รับผลกระทบ ทุกอย่างยังดำเนินธุรกิจเป็นปกติ รวมถึงเขตชุมชนเมืองใหม่ เขตอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ยังไม่ได้รับผลกระทบเพราะอยู่ในเขตป้องกันน้ำท่วม รวมถึงยังคงให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หลังจากมีรายงานว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาในวันที่ แปดถึงสิบ ตุลาคมนี้ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ